วันนี้น้องเอ๋ที่อำเภอศรีราชาจังหวัดชลบุรี พาท่านผู้ชมมารับชมบ้านลอฟยกสูงสวยๆ งบก่อสร้าง หกแสนห้าหมื่น บาทเท่านั้นค่ะท่านผู้ชม กราบสวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมผู้ฟังทุกท่านนะคะ วันนี้พบกับน้องเอ๋คนรักบ้านสไตล์โมเดิร์นทาง YouTube ทาง Facebook ทาง TikTok ค่ะ อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะคะ เวลาทางช่องมีข้อมูลเรื่องบ้านสวยๆ พี่ๆจะได้ไม่พลาดข้อมูลบ้านสวยๆ ให้ท่านผู้ชมได้รับชมค่ะ วันนี้น้องเอ๋อยู่ที่อำเภอศรีราชาจังหวัดชลบุรีต้องขอขอบคุณนะคะ พี่วันด้วยนะคะ เจ้าของบ้านสุดสวยนะคะ และใจดีมากๆเลยนะคะ ทั้งให้ทั้งข้อมูลนะคะ กับเรานะคะในการถ่ายบ้านเพื่อเป็นไอเดียให้กับท่านผู้ชม วันนี้หนูยังสอบถามพี่เลยว่าราคานี้ทำไปได้ยังไงนะคะหกแสนนะคะห้าหมื่นบาทค่ะท่านผู้ชม ก่อนที่เราจะเข้าไปรับชมในตัวบ้านนะคะ หนูจะมีแปลนขึ้นคร่าวๆให้ท่านผู้ชมได้รับชมก่อนนะคะ ทางเราวาดเองเนาะแล้วก็ไม่ได้ขอแบบพี่เขาเนาะแล้วก็วาดเป็นคร่าวๆให้ท่านผู้ชมได้รับชมว่าด้านล่างมีอะไรบ้าง เรามาเริ่มที่ด้านล่างกันเลยนะคะ ถ้าที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่นี้เนาะก็เป็นอ๋อเขาเรียกห้องโถงเขาเรียกโถงโล่งๆเหมือนระเบียงอะค่ะด้านล่างนะคะ มีมีประตูเปิดนะคะท่านผู้ชมนะเป็นบานเลื่อนนะคะเนาะเข้าไปเป็นห้องครัวโล่งๆเลย ถือว่าจัดสรรได้ดีมากๆนะคะ กับหลังนี้เนาะอ่า อย่างที่บอกเลยค่ะ หน้าบ้านเนี่ยมีความกว้างเนี่ยถึง สี่จุดเก้า ค่ะ ยาวลึกนะคะของตัวบ้านที่ เจ็ดจุดเก้า นะคะ รวมนะคะ ด้านล่าง สามสิบแปด ด้านบน สามสิบแปด รวมเป็น เจ็ดสิบเจ็ด ตารางเมตร พอเราท่านผู้ชมเห็นด้านล่างไปแล้วใช่ไหมคะ เรามาดูด้านหลังซิ ห้องน้ำเนี่ยท่านผู้ชมแบ่งเป็นถึงสองห้องกันเลยทีเดียว มีเป็นทั้งสุขานะคะเป็นห้องสุขาและห้องอาบน้ำค่ะ อ่า เสร็จแล้วนะคะ เราขึ้นบันไดไปชั้นที่สองค่ะ ชั้นที่สองเนี่ยเป็นระเบียงโล่งๆ วิวสวยมากๆท่านผู้ชมนะคะ พร้อมกับเข้าไปด้านในเนี่ยถือว่าเป็นห้องโถงนะคะ ชั้นสองที่โอ่โถงมากจริงๆ และมีห้องนอนที่ใหญ่มากๆค่ะท่านผู้ชม เห็นไหมคะ ตามแบบดูตามแบบกันไปเลยนะคะ แล้วเข้าไปเนี่ยมีห้องห้องน้ำด้วยนะคะ ชั้นบนเนี่ยออกแบบจัดสรรได้ดี มีห้องน้ำแล้วก็กั้นห้องได้ดีมากๆ เป็นชักโครกแล้วก็อาบน้ำไปค่ะ เราเข้าไปดูในตัวบ้านกันเลย หลังนี้นะคะออกแบบมาได้ดีนะคะ หลังคาเนี่ยเป็นโมเดิร์นนะคะ slope ไปด้านหลังนะคะสอง step มีระเบียงด้วยนะคะอ่าเขาเรียก slope มาอีก step หนึ่งเป็นระเบียงด้วยนะคะ เป็นอลูซิงค์นะคะ สี metal sheet สี zinc ค่ะท่านผู้ชมนะคะ แล้วก็ทาด้วยไม้เชิงชายเนี่ยสีน้ำตาลนะคะ แล้วก็เหล็กเป็นสีดำโมเดิร์นนะคะ ด้านนอกเนี่ยขัดเงาเลย ถือว่าสวยงามมากมากจริงๆ เนี่ยด้านความสูงเนี่ยค่ะท่านท่านผู้ชมดูนะจากพื้นถึงตัวบ้านนะคะ ถึงด้านบนเลยหลังคาเลยนะ อยู่ที่ ความสูงถึง ห้าจุดแปด กันเลยทีเดียวนะ แต่ด้านล่างนะคะจากใต้ถุนจนถึงด้านบนเนี่ยค่ะ ตรงฝ้านะคะ อยู่ที่นะคะ สามจุดสี่ ค่ะท่านผู้ชม บอกได้คำเดียวว่าหลังนี้ทำสวยจบแล้วก็ราคาถูกมากๆเลยนะ หลายๆท่านลองดูเป็นแบบและไอเดียได้นะคะ ลองเอาไปหาดูก็ตกอยู่ที่ หกแสนห้าหมื่น เจ็ดสิบเจ็ด ตารางเมตร ก็อยู่ที่ประมาณ แปดพัน กว่าบาทนะคะเนาะอ่าช่างก็ทำได้นะคะ แล้วก็จบจริงในราคานี้ เอต้องขอขอบคุณพี่วันด้วยนะคะเนาะที่ให้เป็นข้อมูลแล้วก็ทำท่านผู้ชมนะคะ ไม่ต้องบอกว่าทำได้จริงหรือเปล่านะคะ เพราะว่าข้อมูลทุกข้อมูลมาหนูหนูสอบถามกับเจ้าของบ้านแล้วนะคะ ทางเราไม่มีเมค ให้ท่านผู้ชมมาดูนะคะ เพื่อเอายอดวิวนะคะ เพราะเราทำเป็นไอเดียนะคะ แล้วก็ที่สำคัญช่องเรามีประสิทธิภาพมากๆเลยนะคะเนาะอ่ะมาค่ะเข้ามาเลย โรงจอดรถท่านผู้ชมเห็นไหมคะว่าสูงมากๆรวมในตัวบ้านด้วยนะ ราคานี้หกแสนห้าหมื่นพร้อมโรงจอดรถด้วยนะคะ เอสอบถามมาเนาะคร่าวๆเลยค่ะโรงจอดรถนะคะท่านผู้ชมมีขนาดเนี่ยหน้ากว้างเนี่ย หกจุดสอง ค่ะ และยาวลึกลงไปนะอยู่ที่อยู่ที่เก้านะคะ เป็นฉนวน พี อี ใช่ไหมคะตัวนี้อ่าเป็นกระเบื้องเออเป็นเอ่อเมทัลชีทขออภัยเมทัลชีทนะคะ แล้วก็ติดฉนวน พี อี ด้วยท่านผู้ชมนะถือว่าสูงองโถงมากๆเลย ก็ทำเข้ากับความสูงเท่ากับหลังคาด้านบนนะท่านผู้ชมนะ ตัวบ้านครั้งที่สอง อ่ะ อ่ะ ด้านหน้าเนี่ยก่อนเข้าบ้านนะคะ ปูกระเบื้องแล้วด้วยนะคะ เป็นลายสวยมากๆลายหินนะคะ แล้วก็มีต้นเหมือนแบบหญ้านิดๆนะคะ เป็นแบบมิติเหมือนแบบ สาม ดี อ่ะ <laughs> เป็นกระเบื้องเหมือน สาม ดี นะท่านผู้ชมนะ ถือว่าสวยมากๆนะแล้วก็โอ่งโถงเลยจริงๆ step ต่อมานะคะ เป็นระเบียง ซึ่งมีหน้ากว้างค่ะท่านผู้ชม นี่กว้างจริงๆนะ หน้ากว้างของตัวบ้านค่ะอยู่ที่ สี่จุดเก้า ค่ะ นะอ่าและยาวนะคะ สี่จุดเก้า นะท่านผู้ชมแล้วก็ยาวจุดที่ หกจุดห้า เป็นกระเบื้องไซส์นะคะ หกสิบคูณหกสิบ สีดำนะคะ เป็นลายหินอ่อนแรนดอมเลยท่านผู้ชมถือว่าสวยโดดเด่นนะคะ แล้วก็ตัดกับ loft ได้ดีมากๆนะคะ มีเสาหน้าบ้านนะคะ ถึงสามเนาะสามต้นเนาะเป็นเสาโชว์ปลั๊กใช้งานคุ้มมากๆและเยอะด้วยนะท่านผู้ชมนะเป็นเดินลอยมีหนึ่งสอง นะคะสามสี่ห้าจุดกันเลยทีเดียวนะอย่างที่บอกเลยค่ะ ใต้ถุนนี้นะคะของตัวบ้าน มีความสูงถึง สามจุดสี่ ค่ะท่านผู้ชม ด้านนี้นะคะที่หนูจะพาท่านผู้ชมไปดูเนาะนี่ loft แล้วก็เป็น ประตูสไลด์นะคะแล้วก็ตัวนี้เป็นปิดตายนะเป็นบานโชว์นะคะ มาเลยจ้าเข้ามารับชมกันสิถือว่าจัดแล้วก็ออกแบบได้ดีมากๆสำหรับครอบครัวเล็กๆนะคะทำเป็นแบบเหมือนแบบบ้านพักตากอากาศวิวก็สวยวิวเขาล้อมรอบเลยทีเดียวนะถือว่า สวยมากๆค่ะ อ่ะสำหรับนะคะห้องครัว มีขนาดกว้างเนี่ยค่ะท่านผู้ชมอยู่ที่สาม นะและยาวลึกลงไปถึงหกเมตรกันเลยทีเดียวกระเบื้องที่ปูนะคะด้านล่างเนี่ยเป็นไซส์สี่สิบคูณสี่สิบนะคะลายเหมือนหมักฮอตอะอ่าสวยงามด้านแล้วก็ด้านในนะคะปั่น loft ส่วนทุงครัวนะคะเพิ่มมิตินะคะให้สีสีสันของห้องครัวนิดนึงก็เป็นปูกระเบื้องสุดถึงฝ้าเป็นลายสลับนะคะหินอ่อนแล้วก็ลายแบบสวยๆบวกด้วยมีน้องปลาคาร์ฟด้วยนะคะสอง สี่ หก แปดถึงแปดตัวเลยเดียวนะคะห้องครัวสวยมากๆจัด top เป็นทรง L นะคะเป็นแบบโล่งๆโชว์โล่งๆเลย step โล่งๆนะคะท่านผู้ชมนะ ปูกระเบื้องนะคะไซส์หกสิบคูณหกสิบนะคะของ top หมดเลยมี sink มีหน้าต่าง เปิดผลักนะคะซ้ายขวา นี่น้องเอ๋เปิดให้ดูนี่ประมาณนี้เลยเห็นไหม ลมเข้าดีนะช่วงนี้อากาศแบบเริ่มเข้าสู่หน้าหนาวแล้วนะคะท่านผู้ชมรับชมด้วยนะคะอยู่แต่บ้านแล้วก็อย่าลืมใส่เสื้อแขนยาวกันไปด้วยนะคะอ่ะ หน้าต่างมีประตูออกด้านหลังก็มีนะคะท่านผู้ชมค่ะนี่ ประตูออกได้หมดเลยมีทั้งประตูด้านหน้าประตูด้านข้างประตูด้านหลังนะคะ ได้หมดนะคะบ้านเราเราจะทำแบบไหนก็ได้นะคะไม่ผิดนะคะแล้วก็มีปลั๊กใช้งานอ่ะหนึ่ง สอง สามจุดค่ะท่านผู้ชมแล้วก็มีตู้คอน sumer นะคะอยู่ด้านล่างด้วยนะคะตู้คอน sumer ดีมากๆนะหนูเห็นสังเกตนะหนู survey ไปแล้วรอบนึงนะคะมีตู้ด้านล่างก็คือด้านล่างแบ่งโซนไปแล้วก็มีด้านบนอีกหนึ่งตู้ มาค่ะท่านผู้ชมถือว่าเป็นไฮไลท์เลยนะคะสำหรับ ห้องครัวนะคะพาท่านผู้ชมมาถึงโซนอีกโซนหนึ่งซึ่งแยกจากตัวบ้านกันไปเลยทีเดียวนะ สำหรับห้องน้ำ นี่พี่กระปูกับปูกระเบื้องนะคะสวยมากๆนะคะทั้งหมดของบริเวณตัวบ้านเลยค่ะท่านผู้ชมขออนุญาตปิดก่อนเนาะลมแรง สำหรับนะคะนี่ห้องห้องน้ำแยกปั่น loft มานะคะแล้วก็ออกแบบไอเดียดีมากๆอย่างที่หนูบอกเลยค่ะสำหรับใครที่มองเป็นบ้านสวนมองเป็นบ้านพักตากอากาศดูแบบนี้ได้เลยด้านล่างเนี่ยเอาไว้นั่งชิวๆทำกับข้าวเสร็จเข้าห้องน้ำก็ด้านนอก ห้องแรกนะคะที่จะพาท่านผู้ชมมารับชมก็คือห้องอาบน้ำ นี่ปูกระเบื้องสุดถึงฝ้านะคะลายสลับขาวดำ ถือว่าสวยงามค่ะนี่ก็ยังไม่เสร็จนะคะเหลือประมาณสัก สิบเปอร์เซ็นต์ ในการใส่ไฟนะคะต้องขอขอบคุณมากๆเลยที่ให้เราทำเป็นแบบนะคะแล้วก็ หนูว่าหนูเชื่อได้ว่าใครที่รับชมคลิปนี้ชอบแน่ๆนะอยากจะทำบ้านแน่ๆแล้วก็ราคาถูกมากๆเลย หกแสนนะคะ ห้าหมื่น บาทนะคะสำหรับห้องอาบน้ำนะคะมีขนาดกว้างใน หนึ่งจุดสาม ค่ะท่านผู้ชมยาวที่สองเมตรค่ะ นี่ กระเบื้องน่ะก็ลายเดียวกันนะสลับขาวดำสลับขาวดำแต่เป็นหน้าแปดคูณแปดนะคะตัวนี้ไม่ลื่นด้วยนะคะอ่ะห้องต่อมาเป็นเอ่อเขาเรียกว่าห้องสุขภัณฑ์สุขานะคะนี่เป็นชักโครกของ ฮาฟาเร่ด้วยนะคะแล้วก็มีขนาดกว้างคูณยาวเนี่ยเท่ากับห้องอาบน้ำก็มีกว้างอยู่ที่ หนึ่งจุดสาม และยาวที่สองค่ะท่านผู้ชมถือว่ากว้าง โอ่งโถงมากๆเลยทีเดียวนะไปค่ะ พอท่านผู้ชมลองดูแล้วนะ จบไปแล้วนะคะสำหรับโซนด้านล่างเดี๋ยวน้องเอ๋จะพาไปชมนะคะด้านบนนะคะสวยนะคะปูเขาเรียกว่ามีเนี่ยท่านผู้ชมดูนะ หนูชอบตรงที่แบบเขามีไม้อ่ะ อ่าเป็นไม้บันไดนะคะตัวนี้ หนาสักสิบห้าเซนเนี่ยท่านผู้ชมนะแล้วก็มีตัวปิดด้วยนะคะเนี่ยตัวปิดเป็นไม้เหมือนไม้เชอร่านะคะในการปิดของขั้นของขั้นของขั้นบันไดแต่ละขั้นแล้วก็ทำขั้นได้ดีมากๆเลยสำหรับชั้นที่สอง กันตกมีนะคะทาสีดำที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่นี้ไม่ใช่ไม้นะท่านผู้ชมนะเป็นอลูมิเนียมนะลายไม้พี่เขาจัดสรรได้ทั่วเลยอ่ะกันตกอ่ะถือว่าแบบ งบสวยงบสวยแล้วก็ราคาไม่แรงนะคะเป็นกันตกนะคะชั้นบน ขึ้นมาบันไดแล้วจะมีบริเวณทางเดินด้วยอยู่ที่ประมาณสักเมตรห้าสิบคูณเมตรค่ะท่านผู้ชมนะ อ่าระหว่างทางขึ้นไปอีกด้านบน ขึ้นมาเลยจ้ะ เข้ามาเนี่ยถือว่าโอ้โห ขึ้นมาแล้วแบบอากาศดีมากๆท่านผู้ชม เป็นป่ามันเป็นป่ายูคาลิปตัสเป็นป่ากระถินนะคะแล้วก็ล้อมรอบไปด้วยแบบธรรมชาติเห็นแบบทุกมุมมองนะคะของธรรมชาติได้ดีมากๆได้ทั้งวิวเขานะคะแล้วก็ออกซิเจนสูงมากๆเลยทีเดียวอ่ะเหมาะการพักผ่อนมากๆค่ะ สำหรับระเบียงชั้นที่สองเนี่ยมีขนาดกว้างค่ะท่านผู้ชม อยู่ที่นะคะ หนึ่งจุดสี่ ค่ะนี้เลยนะคะแล้วก็ยาวนะคะไปอยู่ที่ สี่จุดเก้า นะคะเป็นไม้พื้นนะตัวนี้นะเป็นไม้พื้นยาวเลย สีโอ๊คค่ะท่านผู้ชมนะ สวยงามตัดด้านบนเนี่ย เป็นไฟโชว์ทั้งหมดเลยนะท่านผู้ชมนะเป็นไฟโชว์ทั้งหมดเนี่ย หักงออะไรถือว่าเดินสายไฟได้ดีมากๆนะสำหรับไฟโชว์นอก ปลั๊กนะใช้งานอันนี้สำหรับเปิดเนาะไม่รู้ติดหรือยังนะคะปลั๊กใช้งานสีดำด้วยท่านผู้ชมลองดูนะ ซึ่งเข้ากับตัวล็อบที่ปั่นมากๆมีเก็บร่องด้วยนะท่านผู้ชมนะ รายเดินของงานได้ดีมากๆและที่สำคัญเลยนี่หนูให้ดูอีกทีหนึ่งทางนู้นค่ะคุณบูหันไปทางนู้นหน่อยอ่าเข้ามาทางนี้ค่ะเห็นไหมคะกันสาดโปร่งแสงตัวนี้นะคะถือว่าดีนะเป็นแผ่นโพลีนะที่ทำให้แบบโปร่งนะโอ่งโถงแล้วก็รับลมได้ดีมากๆเวลากันน้ำแบบฝนตกเนาะ หลังคารถเราสูงอยู่แล้วกันสาดก็นี่เลยทำแผ่นไว้ไอเดียดีมากๆทำให้พื้นระเบียงไม่เปียกด้วยมาค่ะเราเข้ามาถึงห้องนะคะชั้นสองกันเลยค่ะ ช่วงนี้ก็ค่ะไม่ค่อยได้ทำคลิปบ่อยๆนะคะก็ยังหาบ้านไม่ค่อยได้ฝากพี่ๆทุกท่านนะกดติดตามและเป็นกำลังใจพวกเราด้วยเยอะๆด้วยนะคะและที่สำคัญทางแฟนเพจ Facebook นะคะน้องเอกกราบค่ะไปกดติดตามให้ด้วยนะคะดูแล้วกดติดตามให้ด้วยนะจ๊ะทางแฟนเพจ Facebook คนรักบ้านสไตล์โมเดิร์น YouTube ค่ะมาค่ะเรามาถึงนะคะบริเวณห้องโถงโล่งๆนะคะห้องโถงเนี่ยมีขนาดกว้างเนี่ยถึงสามกันเลยทีเดียวนะคะแล้วก็ยาวที่ สามจุดห้า ค่ะ กระเบื้องที่ปูเป็นไซส์ สี่สิบคูณสี่สิบ นะคะลายไม้นะคะอ่าปลั๊กใช้งาน หนึ่ง จุดนะคะ สอง จุดท่านผู้ชมเป็นสีดำนะคะ มีหน้าต่างแบบกระทุ้งเป็นบานกระทุ้งค่ะท่านผู้ชมค่ะนี่ เป็นบานกระทุ้งนะคะสองบาน นี่เลย เห็นไหมคะวิวเขาล้อมรอบอ่ะไปทางไหนก็เจอแต่เขาอ่ะถือว่าเป็นบรรยากาศที่ดีนะคะมากๆเลย นะท่านผู้ชม ขออนุญาตปิดสักนิดนึงเดี๋ยวค่อยปิดก็ได้อ่ะเห็นไหมคะอย่างที่หนูบอกเลยว่าเขาแบ่งตู้คอน sumer นะคะทั้งด้านล่างและด้านบนได้ดีมากๆนี่ตู้คอน sumer มีด้านบนด้วยเห็นไหมคะ อ่ามีปลั๊กแล้วก็มีช่อง service ด้วยนะคะแล้วก็ที่สำคัญเดินสายแอร์ไว้พร้อมเลยสายแอร์ใหญ่มากๆใหญ่ไปไหนนะคะเนี่ยท่านผู้ชมอ่าต่อมานะคะท่านผู้ชมไปถึงอีกโซนหนึ่งนะคะตรงนี้นะคะเป็นห้องโถงแล้วแล้วก็มีทางเดินประมาณสักเมตรห้าสิบคูณเมตรนะท่านผู้ชมนะ เดินไปห้องครัวแล้วก็ห้องน้ำด้วย
ความสูงสองจุดห้าครับ
ความสูงเนี่ยของห้องโถงนะคะชั้นบนเนี่ยอยู่ที่ สองจุดห้า ค่ะท่านผู้ชมนะรายละเอียดบางอย่างอาจจะเยอะไปนิดนึงนะคะก็ขอขอบคุณคุณบูมด้วยนะคะที่ช่วยบอกกันนะนี่ประตูนะคะทางเข้าเนี่ยของห้องน้ำเป็นลายไม้ด้วยเห็นไหมคะท่านผู้ชมไม้แบบโอ๊กแดงอ่ะไม้สักอ่ะสวยงามอ่ะเราเข้ามาเลยค่ะคุณบูม พาท่านผู้ชมนะคะมาถึงห้องน้ำห้องน้ำเนี่ยท่านผู้ชมซึ่งแบ่งเป็นโซนแบบนี้เป็นห้องอาบน้ำนะคะนี่อาบน้ำฝักบัว สายเครื่องน้ำอุ่น อ๋อราวแขวนผ้าปูกระเบื้องสุดถึงฝ้านะคะเป็นไซส์หน้าแปดคูณสี่สิบ หน้าแปดคูณสี่สิบนะคะลายอ๋อน้ำตาลแรนดอมนะคะซึ่งเข้ากับประตูนะคะแบบพี่แบ่งโซนได้ดีอ่ะโซนไม้ก็คือโซนไม้นะคะทำให้แบบสงบมากๆนะคะดูแล้วธรรมชาติมากๆเลยอ่ะโซนอาบน้ำมี floor drain ด้วยนะคะระบายน้ำด้วยตัวนี้เป็นไซส์กระเบื้องพื้นสี่สิบคูณสี่สิบนะคะไม่ลื่นนะคะตัวนี้ อีกโซนหนึ่งค่ะ เป็นโซนชักโครกนะคะชักโครกแล้วก็อ่างอาบน้ำอ่างล้างหน้าค่ะอ่างล้างหน้า นี่เป็นตู้แขวนด้วยนะคะ นี่รายละเอียดครบอะค่ะไม่ต้องไปเจาะอะไรเพิ่มเติมแล้วเราซื้อแค่นี้ก็ครบแล้วอันนี้สามารถตั้งของได้อีกแชมพู นะคะ อื่นๆอีกเยอะแยะมากมายไม่ต้องไปเจาะอะไรเพิ่มเติมแล้วว่าห้องเราสวยอยู่แล้วค่ะอีกห้องนึงนะคะถือเป็นห้องที่ไฮไลท์มากๆเลยนะคะว่า ข้างล่างเนี่ยจัดโซนได้ดีโซนปาร์ตี้ด้านบนเป็นห้องนอนละนะคะและอันนี้เลยนะคะพาท่านผู้ชมไปถึงห้องไฮไลท์เลยห้องนอนซึ่งมีขนาดใหญ่มากๆสวยมากๆวิวเนี่ยสามร้อยหกสิบเลยข้างหลังโอ้โหมองได้ทุกอันเลยนะคะพี่ๆทุกท่านก็รับชมเป็นหน้าต่างแบบผลักหมดเลยนะคะตัวนี้สั่งตัดทั้งหลังท่านผู้ชมนะแล้วก็มีหน้าต่างมีมินิมอลด้วยนะคะสไตล์นอร์ดิกต้องมานะคะแล้วก็ตรงนี้เป็นบานตายนะบานโชว์ก็คือเห็นห้องโถงด้วยค่ะ นี่ผลักหูคือหน้าต่างเยอะมากๆเลยจริงๆอ่ะเรามาทราบขนาดห้องนอนกันสักนิดนึงนะคะห้องนอนมีขนาดกว้างเนี่ย สามจุดสาม ค่ะท่านผู้ชมและก็ยาวสุดไปถึง สี่จุดเก้า กันเลยทีเดียว ความสูงอยู่ที่นะคะสองเมตรห้าสิบนะ จากพื้นถึงฝ้าปูกระเบื้องลายหินอ่อนแรนดอมนะคะ มีขนาดของกระเบื้องเนี่ยไซส์หกสิบคูณหกสิบ ส่วนปลั๊กใช้งานหนึ่ง สองจุด หนึ่ง สองจุดนะคะสามจุด สามจุดค่ะท่านผู้ชมแล้วก็มีสวิตช์ด้วยนะคะมีสายแล้วก็มีไฟ แอล อี ดี นะคะ ในห้องสองจุดค่ะ วันนี้เป็นไงกันบ้างคะกับบ้านสวยๆแบบนี้นะคะที่เราหามาให้ท่านผู้ชมได้รับชมเป็นบ้านโมเดิร์นนะคะสไตล์ลอฟท์ทรงสูงนะคะถือว่าเป็นแบบและไอเดียอีกอันหนึ่งนะคะที่ทำให้ท่านผู้ชมได้รับชมแล้วก็ ชอบนะคะหนูเองยังชอบเลยบ้านแบบนี้ราคาก็โดนโดนนะคะชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะแล้วก็เราไปรับชมภาพสวยๆกันต่อเลยค่ะสวัสดีค่ะ